เฮ้ยเป็นตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
กูคงไม่ต้องดู map หรอกมั้งก็ดูไปกูก็จำไม่ได้อยู่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นน่ะหยุดก่อนที่กูกำลังตามอ่ะใครวะเฮ้ยเราต้องร่วมมือกันไหม
<laughs> ร่วมมือกัน
เฮ้ยไอ้ตานี่ใครเป็นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กูไงแปะ
เออ
สเต็ปเดิมกู
เฮ้ยบัดเดย์ ในบ้าน
วันเดย์
แบบนี้แม่งหาโคตรยากเลยถ้ามันอ้าวเฮียมีโคตรแตก
ไปไปมาต่อยกู เจอได้ไงวะ
ใจว่าถ้ามึงไม่เจอกู
มึงไงอยู่ที่เดิมนะจนกูรู้แล้วมันต้องมีคนอยู่ตรงนี้
<laughs>
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
จุดยอดฮิตเหรอวะที่เคยเล่นกันตอนนู้นเน่ะ
เออที่แม่งชอบเกาะกำแพง
แต่ ตอนนั้นเราไม่คนหากูไม่เจอไง
อยู่
ไล่ตกกวางเออ
ตบตูดกลาง กลับไปที่วันโตมา
หยีตบตูดกวาง
ทำไมมันเยอะจังวะพวก snowman เนี่ยไอสัตว์ที่จะตายหายแล้ว
<laughs> Snowman เยอะจริงๆ snowman มันเยอะจริงๆเพื่อน
เฮ้ย เฮีย
เพื่อน
มันต่อยอะไรวะ
คำใบ้ไอ้ฟ้องนั่นน่ะ
คำใบ้ที่อะไรสัตว์มึงอะไม่ยอมล็อกใช่ไหมกูเห็นนะ
เพื่อน
เออ เออ
ไอ้แจ็คมึงดูกู
สรุปไอ้เจมส์เนียนสุดไอ้สัตว์
กูเนียนสุดเนี่ย
อะไรวะแปะ
มันมีคนบอกว่ามันเป็นเรนเดียร์ว่ะ
เฮ้ยเรนเดียร์ แถวนี้แหละไอ้เหี้ย
เรนเดียร์ไม่จำเป็นต้องอยู่หิมะเสมอไป
ไม่เอาไปบอกเขาดิไอ้เหี้ย
เรนเดียร์อยู่บนต้นไม้
เอ๊ะเรนเดียร์อยู่ไหนวะเจมส์อยู่ไหน
กูอยู่กูอยู่ในแมปนี้แหละ คือถ้ามึงหาคือถ้ามึงหากูเจอมึงก็มึงก็คือหากูเจอ แต่เหมือนไอ้เหมือนไอ้ Flong มันจะรู้อ่ะ
กูรู้ว่ามันเป็นเรนเดียร์แต่
Oh my god! Wow!
มันคือเรนเดียร์
ฟองไม่จำได้
เออ
เรนเดียร์แอบอยู่ในตู้หลังตู้
เออ
โคตรเหี้ยเลย
อีกตัวเป็นใครวะไอโปใช่ไหมใช่
เรนเดียร์แตกไปแล้วไอ้เหี้ยเหลือไอ้โป
ใช่
ไอ้ Flong ไอ้ คำใบ้มันอยู่ไหนวะ
รู้ป่ะไอ้ไอ้ฟองไอ้
อุ้ย กดผิด
Flong คือเมื่อกี้ไอ้แป๊ะเดินผ่านสองรอบเลยนะเว้ยแล้วมันก็ยืนมามองกูแล้วมันก็เดินหนีไป
ทำไมนี้มันขยับได้วะไอ้เหี้ย กูไอโปมันเป็นแคนดี้แน่ๆเลย
Candy
เอ้ยมันคือใครวะ
มันเป็นสีแดงๆเว้ย เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่
เขียวไม่เหรอ
มันเป็นสี
กล่องของขวัญนะกล่องของขวัญ
ไม่รู้แล้วเวลาจะหมดแล้ว
มันมีแล้วมันก็พันด้วยสีขาวอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้อ จำไม่ได้เออเออหลายกล่องเกิน
แม่งหลายกล่องเกินไอ้เหี้ย ไม่ถูก
กูกูเป็นกวางเว้ยเรนเดียร์ไอ้สัส
อ่า
เรนเดียร์อีกตัวหนึ่ง
เล่นเดียวโคตรเยอะเลยอ่ะ
กูไม่ผิดอ่ะกูขอโทษ
เฮ้ยด่านใหม่
โอ้โ
ได้
เหรอสวนน้ำใหม่
ห ตัด
อันเก่า
ในส่วนน้ำนี่กูไม่เคยเล่น
เอ้าเดี๋ยวทำไมกูกลายเป็นคนอ๋อ
ใหม่
อ๋อนี่ดีกว่า
อ๋อกูเป็นคนล่าดีกว่าตกใจหมด
ไอ้เหี้ย
สนามใหม่
เฮ้ย
โปโปโปมึงเออ
อ๋อ
มึงมึงดูฝั่งเครื่องเล่นเพื่อนแต่กูดูฝั่งรถไฟเอง
อะไรเพื่อน
บู
ใครวะ
เอ้ยมันกดล็อกยังไงอ่ะ
เอฟ
หนึ่งสองสองสอง
กดอะไรนะ
กด F ปะ
กด F เหรอ
ล็อกอะ เออตรงขวาจอมันจะมีปุ่มล็อกอยู่อะ
เห็นได้ ขวาจอมีปุ่มล็อก อ๋อนี่ไง
อืม
เอ้ยใครมันผิวปากวอนตีนตั้งแต่เริ่มเลยวะ
อืมที่ผ่านแล้ว
ไม่ไม่รู้จะเป็นอะไรดีอ่ะ
ฟ้อง ฟ้องมึงลอกเลียนแบบเหรอวิชาเหรอ
ไอ้เรื่องเรียนแบบวิชาแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
จะขึ้นไปยังไงก่อนปัญหา
พ่อมึงอะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่า
ต้นไม้ไอ้สัตว์
เจอเร็วจัด
เออ
ไม่เร็วได้ไงเลยเหี้ยสภาพอย่างนั้น
รถโกคาร์ทอ่ะ
โอ้ย
เออเออเออ
เหมือนพวกมึงไม่รู้จะเป็นเหมือนพวกมึงไม่รู้จะเป็นอะไรกันไหนเฮีย
หัวใจดอก
กูเป็นเอ่อ
โอ้ย
โปไปเก็บหัวใจตรงนี้ตรงนี้
กูเป็น กูเป็นสีน้ำตาล
นี่นี่กูเจอละ
เออ
ในโปไม่สังเกตเหรอทำไมเขาเรียกอะไร
กูหาคำใบ้ก่อน
ไอ้ไอ้เฮียนั่นมันเยอะจังอะรถเด็กเล่น
นี่ไอ้เหี้ยดูกูนี่
ทำไมอะแต่กูได้ยินเสียงแวบๆแถวเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ
เหี้ยอะไรคือลาวทีวะ
เอ ออย่า
ใช่พวกวะ
อย่าไอ้โปอย่ามองกู
อุ้ย
ไม่ใช่ เอ๊ะ
อุ้ย
เหี้ยนี่เองไอ้สัตว์
เออ
โอ้โดนเก็บ
ต้นไม้
แป๊บไปไหนนะต้นไม้เหรอ
โดนเก็บโดนเก็บไปแล้ว
ต้นไม้
เออ
เหลือกันอยู่สองคนมึงกับกูแล้วแยก
ไม่
อืม
เรื่องมัน
จริงๆขับรถเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมอันนี้มันยกอ้าวเหี้ยไม่ได้อันนี้มันยกล้อดู
เอ เอเอเอเจมันเนียนเหรอวะ
ตรงนี้ปกติหมดเลยโปกูจำได้อะไรวะ
เออตามกูมาตามกูมา กูจะยังไม่บอก
ฟ้อง ฟ้องดูกูนี่
ทำอะไร
ดูกูกับไทยแจ็ค
ไอเอไอโฟกซูมจอออกกว้างๆไง
กูเห็นแล้ว
อ่ะ
แม่งเป็นต้นไม้ไอ้เหี้ยหามันเร็วต้นไหนนั่นไงไอ้เหี้ย
ยังไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งแล้ว ไปเก้าอี้ไปเก้าอี้จ่อย้ำ
เออ หนีเร็วหนีเร็ว
ไปไหน กลับมานี่
โตแล้ว
ไปทางอื่นลุงไป
สแมัช
ไปทางอื่นไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยเหลือคนหนึ่งว่ะ
เออไอเจมส์
แม่งรู้ได้ไงอะ
ไอเจมส์เนียนสุด
กูเก็บตัวใบไงกูเก็บตัวใบแต่กูยังไม่บอกไงว่ากูเจออะไร
มันเย็นตรงไหนวะนี่
<laughs> เนียนเนียนสุด
ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
ไม่นะ ไม่นะ
<laughs> มันขยับอยู่ได้ไอ้เหี้ย
มันเป็นมันเป็นรถเข็นที่แอบอยู่ข้างหลังป้าย ลอยอยู่กลางอากาศ
ก็หาไม่เจอ
ไอ้เหี้ย อย่า
ฮ่าเนี่ยละ
เอ๋ตัวเองเอ๋ตัวเอง
สัตว์ มึงไม่ควรมาอยู่ตรงนี้
มันแปลกใช่ไหมมันแปลกใช่ไหม
เออ
เออ
กูได้ยินเสียงแถวเนี้ย แต่กูจำได้ตัวนี้มันมีครบนะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเจ็บโอ้
มือหัก
โอ้โหเฮ้ย มันวิกัดมันมีสามถุงว่ะ
ลองช่วยกินสักถุงสิ
กัด
มีสามถุงอยู่แล้ว
เฮ้ยแจ็คมันความจำดีว่ะ
ขนมยี่ห้ออะไรวะชีตา
โคตรเหี้ยโคตรเหี้ยเลยแต่ละคนเป็นแอบกัน
อืม
โคตรเหี้ยเลยสัส
มึงมึงต้องดูสิ่งที่มันแปลกๆเว้ย
เหี้ยอะไรอยู่ใกล้กูด้วยนะไอ้ฟ้องไอ้ตาเอ้ย
โคตรเหี้ยเลยแต่ละคนเลยสัส
ไอ้แป๊ะก็เนียนอยู่ โอ้โหกูเอาบอกเลยถ้าจะหายแป๊ะต้องต่อยหมดอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
โคตรเหี้ยเลยสัส
เอ้ย มีคนมอนว่ะ
พวกไม่มีความเนียนเลยเฮีย
ได้อยู่นะ
เฮ้ยมันมานี่แล้วดี
เอ้ยอย่าแป๊ะนิ่งไว้
เฮ้ยดี
มันอยู่แถวเนี้ย
โอ้ย โอ้ย
กดกดรัวๆให้มันสับสนมันสับสน
หัวซัดแหลกกู
ปั๊บแหลก
ไอ้วะ
อืม เอายังไงวะฮะ
โอ้ยโอ้ยมึงหลบมึงหลบ
ต่อยทุกอย่างเลย
เฮ้ยแจ็คมึงเห็นบอลบ้างไม่ไม่รู้สึกแปลกๆกับบอลบ้างเหรอทำไมมีบอลอยู่นอก
ไม่มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วมึงเงียบปากไปไอ้สัตว์
ใช่เปล่า
มันอยู่ในเนี้ย
เฮ้ยนั่นน่ะเก็บเก็บหัวใจไป
เออโอ้โหวิมันน้อยไปปะวะ
แจ็คเห็นกระดาษทิชชู่ป่ะ แจ็คกระดาษทิชชู่อะ
เฮ้ยเหี้ยมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะเกมเฮ้ย
มันแอบกันเหี้ยแต่ละคนนะ
ดู
เออ
ดูขนมปังดิแจ็คเห็นขนมปังแล้วมันแหว่งแหว่งแหวกแหวกก็ตรงนั้นอะ
เสื้อสีเขียวมึงเห็นปะทำไมมีแค่สามเสื้อวะ
จบ
มันอยู่แถวๆเนี้ยไอ้สัตว์
เออ
อืม
โอ้โห
ไอ้ ต่อยแรง
แหลก
เออ
เริ่มหมั่นไส้ไอ้เหี้ย
มันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมัน
อ่ะ
อ่า
ต่อยแม่งดิเหี้ย
ได้ไอ้สัส
เออ
อื้อหือมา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 
เฮ้ยแป๊ะเปลี่ยนแล้วว่ะ เฮ้ยไอ้แป๊ะกระโดดออกมาเลย
เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงเห็นกูแอบอะ
เออ
กูแอบอยู่หลังของข้างบนนะแล้วมึงมองไม่เห็นนะ
แอบอย่างเหี้ยเลย
อาศัยมุมกล้อง